ฉันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยทุกคนทำไมขยะมันเยอะแยะไปหมดเลยเหม็นสุดๆแสบจมูกอะอันนี้อะไรคือทางออกแล้วคะอันนี้หมดหมดหมด dark นะคะแล้วก็หมดคลาสสิกเอาไงดีล่ะเอาคลาสสิกก็พอนะคะเฮ้ยเราบอก dark ดีวะ dark ไม่ไหว dark เลยแล้วกันนะคะนี่เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะเอ้ยที่นี่ที่ไหนตอนนี้ฉันเป็นลมเอ้ยเหมือนจริงๆนะคะลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาอันนี้อะไรเราจะต้องหยิบออกมาก่อนนะคะโอเคโอเคหยิบออกมาค่ะโอเค อันนี้อะไรโอ้ my god ขยะเต็มไปหมดเลยนะคะคือเราห้ามโดนสีน้ำตาลอันนี้ใช่ไหมคะ โอ้ดูดิขยะนะคะเหม็นขึ่งเลยนะจ๊ะแล้วไปยังไงต่อนะคะอันนี้เขาให้กดกดอะไรก็ไม่รู้อ๋อมันเป็นลิฟต์นะคะไปลงไม่มีไฟก่ออ๋อเราต้องไปหาของก่อนนะคะนี่ไงหม้อไฟอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะเราจะต้องไปเอาให้ได้โอ้เดี๋ยวก่อนมันมาละมันมาละไอ้เขียวเขียวไอ้เขียวมันจ้องมาที่ฉันแล้วนะคะอย่าทำอะไรฉันนะคะฉันก็แค่ผู้หญิงตัวเล็กๆถ้าแกทำฉันฉันจะฟ้องพี่หนุ่มกรรชัยฉันบอกเลยนะคะไอ้เขียวอย่ามานะคะอย่ามานะคะโอ้ยมีคนนอนตายอยู่ตรงนี้นะคะ มีทราบว่าหนูแกล้งตายหรือเปล่าลูกโอเคเก็บมาค่ะเก็บมาอ๋อต้องลากของนะคะคือต้องลากกล่องไฟนะคะเออไม่ใช่แค่หยิบเฉยๆนะคะต้องลากกล่องไฟคือมันแบบไม่ธรรมดาไงคือมันมันไม่ธรรมดาเกินนะคะโอเคลากกล่องไฟมา <laughs> ไม่อยากจะเชื่อว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันจะต้องลากกล่องไฟมาแบบนี้นะคะโอเค มาแล้วไฟมาแล้วค่ะไฟมาแล้วค่ะโอเคตอนนี้ฉันได้ไฟมาแล้วนะคะเฮ้ยไอปีศาจโง่นะคะลงไปค่ะลงไปเอ้ยนี่เป็นยังไงล่ะอืมบอกเลยว่าไม่มีอะไรทำผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ได้นี่ค่ะไอ เรามาลุ้นกันนะคะว่าชีวิตเราจะเจออะไรอีกมากมายนะคะแต่เราก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดนะคะคุณผู้ชมโอ้โหนั่นไง <laughs> อันนี้น่าจะเป็นเครื่องบดขยะนะคะแต่โอ้โหตายแล้วไม่มีมันมีขยะพุ่งออกมาด้วยนะคะ ต้องระวังให้ดีโอเคไปค่ะไปค่ะ กดกดนะคะกดแล้วไง อ๋อต้องเลื่อนโอ้ยต้องเลื่อนอ้ายโต <laughs> อะไรวะอ๋อในระหว่างเลื่อนคือพี่ต้องเดินตามนะคะแล้วคือแบบอือหือแล้วเราต้องเลื่อนไปถึงไหนล่ะเลื่อนไปข้างหน้าไม่ได้คุณผู้ชมต้องเลื่อนไปอย่างนี้นะคะเออจังหวะนี้แหละค่ะไปค่ะไปค่ะเลื่อนไปเลื่อนไปค่ะเลื่อนไปเลื่อนไปเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นไอ้ตรงข้างหน้านะคะไปจึ๊บกระโดดเชิบนี้ต่อไปไปทางนี้ต่อนะคะไปไม่ยากค่ะไม่ยากค่ะแล้วก็ไม่ง่ายนะคะเราสามารถ เล่นได้แบบชิลๆนะคะโอเคพอยังวะ อีกหน่อยอีกหน่อยนะคะเพื่อความชัวร์ ไปค่ะจังหวะนี้นะคะโอเคเลยเลื่อนไปเลื่อนไปให้ตรงกับทางข้างหน้านะคะปึ๊บนี่แหละนี่แหละจึ๊บนี่เรียบร้อยต่อไปนะคะมีลูกศรอะไรกันโอ๊ยเดี๋ยวโอ้ตกใจ <laughs> นึกว่าจะโดนอะไรนะคะไปวิ่งตามเพื่อนไปกระโดดเชิบนี่เป็นยังไงเห็นเพื่อนกระโดดแล้วก็กระโดดบ้างนะคะ เล่นแบบเซียนเหมือนเรียนมานะคะเออเพื่อนนั่นเอ้ยเดี๋ยวเลยเลยเลย เกือบเลยว่ะเกือบเลยอ่ะขึ้นไปเพื่อนขึ้นไปขึ้นไปกันได้เออแย่งกันขึ้นเลยค่ะโอ้ยเดี๋ยวอะไรล่ะอุ้ยท่อท่อนี้นะคะปุ๊บนี่ง่ายว้ายเหมือนจะง่ายแต่ก็โอ้ยอะไรวะมันไม่มันไม่ตรงจังหวะอ่ะเอาให้ตรงจังหวะนะคะเออเจ้าเอ้ยนี่เออเจ้าเจ้านี่ นี่เป็นไงเฮ้ยเกือบเกือบเกือบอึ๊บนี่ ฮึบนี่เป็นไงฟึบนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ต่อไปกระโดดถึงท่อนะคะอ๋อเดี๋ยวก่อนนะเราสามารถอ๋อเราสามารถเหวี่ยงท่อมาได้นะคะโอ้เลิศเราจะเหวี่ยงไปไหนดีล่ะอันนี้อันนี้อันนี้เรากระโดดได้ปะวะได้ใช่ไหมคะ ไป ฟุบ <laughs> เรียบร้อยกระโดดไปค่ะเออเซิร์ฟนี่แล้วก็เหวี่ยงท่อมาขยับท่อไปนะคะขยับท่อไปใกล้ๆว้าย เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะโอเคไปทางนู้นไปทางนู้นปึ๊บปึ๊บก็ได้เออเรียบร้อยเรียบร้อยขยับท่อไปขยับท่อไปนะคะไปเดี๋ยวพี่จะไปหาท่อทางนู้นนะคะน้องๆว่าพี่จะกระโดดได้ปะวะโอเคไปค่ะอุ๊บจึ๊บนี่เกือบไปถึงเกือบไปถึงนะคะไปไปเฮิบนี่เป็นยังไงล่ะเลิศสดๆนะคะนี่เปิดมาหมุนจึ๊บจึ๊บอ๋อมันต้องได้แค่นี้หรอโอเคเรื่องนะคะยังไม่จบกับท่อไอพ่นนะคะเออยังไม่จบนะคะโอ้ยนี่สูงว่าอันนี้สูงว่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งต้องไปทางไหนต้องเลื่อนท่อไปทางนู้นแน่เลยว้ายโอ้ยพี่คิดว่ามันไม่ยากนะคะมันไม่ยากหรอกนะมันมีเกมที่แบบยากกว่านี้เยอะโอ้ยเกือบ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 เอาล่ะทุกคนเตรียมตัว ไป ฮู้ โอเคได้อยู่นะได้อยู่นะไป เรียบร้อยตกเออขยับท่อเข้าไปใกล้ๆนะคะเออมันใกล้ได้กว่านี้ไหมวะไปแล้วนะคะโอเคฮึบไป นี่แหละอีกหน่อยไหมอีกหน่อยไหมนี่แหละแบบนี้แหละเตรียมตัวฮึบฮึบชึบโอ้โหอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวปีขึ้นมาเออเลิศมากลูกแบบนี้แหละนะคะ ไปทางไหนดีไปทางนี้แล้วกันนะคะทางซ้ายแล้วกันนะคะโอ้โหเดี๋ยวนะ คือต้องปีนหรอต้องกระโดดใช่ไหมคะ ปึ๊บอืมอืมเป็นยังไงเป็นยังไงไอ้น้องไม่ได้กินพี่หรอกทำสร้างด่านมาให้มันยากแต่เราก็เล่นได้ไงไปโลไปทางนี้โล อ๋อไอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอะไรวะตก <laughs> อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะไรกันเนี่ยอ๋อมันมีไอ้นี่นะครับฟันอะไรวะอ๋อมันมีบันไดมาให้เรานะคะเพียงแค่เรากดนะคะเมื่อกี้พี่ก็กดหลายรอบแล้ว มันกดไม่ได้บอกคุณผู้ชมนะคะ เมื่อกี้พี่ก็กดหลายรอบแล้วมันกดไม่ได้อ้ายตก <laughs> อุตส่าห์มีบันไดให้ปีนนะคะก็ยังตกอยู่นะคะรอบนี้แหละน่าจะได้นะคะปึ๊บอ่าค่อยๆไปนะคะอย่าอย่ามั่นอย่ามั่นเกินนะคะแบบว่าเออมั่นใจเกินนะนะคะปึ๊บอ่ะไปไปจริงๆเราก็ต้องมั่นนะคะ ฮึบไปค่ะเออค่อยๆไปเจิบเออไม่มีอะไรทำเราได้นะคะเพียงแค่เรามีสมาธิแต่เพื่อนเราตกหลายรอบแล้วนะคะ แต่เราจะไม่ตกตามเพื่อนนะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่มีสมาธิอุ้ยเกือบแล้วว่าเมื่อกี้ ฮึบไปค่ะ ไปค่ะ ดูเหมือนเหมือนจะกระโดดไม่ถึงนะโอ้ยเพื่อนเราไปแล้วไปค่ะ รอด้วยน้องรอด้วยน้องโอเค thank you ไปทางไหนต่อวะไปทางนี้นะคะไปทางซ้ายมือนะคะโอ้ยปีศาจมาแล้วต้องขึ้นไปหรอเดี๋ยวนะต้องมีอะไรปีนหรือเปล่าคะต้องมีกล่องนะคะต้องมีกล่องลากกล่องมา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 โอ้ยมาแล้ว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 มันมาแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอตั้งตัวก่อนได้ไหม ขอตั้งตัวก่อนได้ไหมคะอย่าเพิ่งมานะคะโอเคไปเพื่อนรอด้วยนะคะเพื่อนรอด้วยเออเดี๋ยวจะไปดึงมันไวขึ้นไวขึ้นโอเคไปจังหวะนี้ปีนไปว้า ไม่ทันแล้วพุทธังพุทโธนะคะไม่เป็นไรยังมีกล่องอยู่นะคะเพื่อนไปเลยขอบใจเธอมากที่มีน้ำใจในการรอแต่ที่หลังไม่ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนไปเออนะคะขอบใจมากขอบใจมากขอบใจมากนะคะเพื่อนอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ๋อมันเป็นกล่องนะคะโอเค ต้องไปทางไหนต่อจึ๊บว้ายตก <laughs> เดินยังไงวะโอเคเพื่อนเพื่อนไปเลยนะคะไม่ต้องรอคนอย่างเราหรอกคนอย่างเรามันแค่ตัวถ่วงของชีวิตเธอ ไปเลยโอเคแต่รอหน่อยก็ดีนะคะจะได้แบบมีเพื่อนเล่นนะคะเออไป เราก็เล่นไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะคะเอาไปไปไป เราให้เกียรติเธอนะคะเกียรติเธอเออให้เกียรติเธออุ้ยเกมกระตุกอะเกมกระตุกเป็นไรไม่รู้นะคะโอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ มองก่อนนะคะมองก่อนว่ามีอะไรโอ้ยอะไรอะโอ้ยตายหาคู่เลย <laughs> ตายหาคู่เลยไหมล่ะเอาทำไมภาพหน้าจอเป็นเขียวหมดล่ะนี่เรากำลังอยู่ในนรกหรืออยู่ในสวรรค์ก็ไม่รู้โอ้โหแล้วโดนลากมานะคะลุกขึ้นมาเพื่อนลุกขึ้น <laughs> เขาทำกับเราเป็นเพียงแค่ขยะเปียกเท่านั้นนะคะเออชีวิตไปแล้วโอ้ยไปแล้วโอ้ ขึ้นมา ลุกขึ้นมาเพื่อนโอเคเพื่อนเร็วลุกขึ้นมาเราต้องว่ายไปทางไหนไปทางนี้หรอเพื่อนเร็ว เพื่อนจ๋าไปไหนล่ะเพื่อนเราไปไหนไอ้เพื่อนไปลงใต้น้ำเร็วไป ไปด้วยกันนะคะโอเคไปด้วยกันโอ้มีระเบิดด้วยนะเพื่อนนะระวังนะคะ ระวังตุ้มตามนะคะเออคอเคอหลุดนะบอกไว้ก่อนนะว้ายตัวอะไรนี้ มีปลาอะไรก็ไม่รู้นะคะปลาที่มันมีไฟอยู่ตรงนี้โอเคเข้าไปทางนี้นะคะเฮ้ยอะไรโอ้ยตกใจหมดนะคะนึกว่าปลาตัวนั้นตามมากินฉันนะคะแต่ก็ตกใจหมดนะฮะเพื่อนเรานี่เองเฮ้ยเพื่อนใจเย็นนะ เพื่อนเราเอ้ยปลานี้มันกัดกูปลากัดโอ้ยรีบไปเร็วปลามันกำลังจะกัดตูดฉันแล้วนะคะไปเร็วอ่ะเฮ้ยเร็วเฮ้ยเร็วไวไวเร็วเอ้ยเออเรียบร้อยค่ะอืมมีการตัดหน้ากูอีกนะคะ ไปไหนไปทางไหนไปทางไหนทางนี้ออกโอเคไปทางนี้ค่ะ เพื่อนเราเล่นเซียนนะคะเหมือนเธอเคยเคยมาเล่นแล้วว่า เธอเคยมาเล่นหรือเปล่าคะไม่รู้ไอ้ปลาจะกัดตูดฉันเอ้ยปลาจะกัดตูดฉันอีกแล้วเฮ้ยเพื่อนไม่รอฉันเลย เฮ้ยเพื่อนฉันเป็นอะไรคะอ่ะเพื่อนเพื่อนเป็นอะไรอ่ะ โอเคเพื่อนฉันขาดอากาศหายใจหรือเปล่าไม่รู้นะคะเมื่อกี้สำลักน้ำนะคะเออเหมือนเธอจะสำลักน้ำนะคะไปทางไหนต่อขึ้นข้างบนซิมิคะโอเค ขึ้นไปเออเอ้ยเอ้ยขึ้นไปเอ้ยยังไม่จบนะคะยังไม่จบไปเพื่อนไป รอก่อนนะคะรอฟันพิษออกก่อนเฟิร์ไปค่ะไปค่ะเออไปรอก่อนรอก่อนรอก่อนนะคะใจเย็นๆนะอ้าวเพื่อนฉัน ไม่เพื่อนฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้นะคะเราจะต้องหาอะไรก็ไม่รู้ว่าทุกคนโอเคเปิดนะคะเปิดโอเคเปิดอ่ะเปิด อ่ะเปิดตรงนี้นะคะเพื่อนนะไป ไม่ได้หรอเราต้องเอาอะไรล่ะอันนี้หรอเปิดอ๋อเปิดนี้นะคะโอเคโอเคเพื่อนไปเอาเก้าอี้มา แล้วเก้าอี้มาเดี๋ยวติดโอเคเพื่อนแป๊บหนึ่งนะเก้าอี้หนักมากเลยฮึบไป ไปเพื่อนไปเร็วเออขอบใจมากนะคะที่รอฉัน ฉันจะไม่ลืมบุญคุณเธอเลยนะคะโอเคปลอดภัยไหมเออลงมาค่ะแล้วไงต่อนะคะเอ้ยมีอะไรวะ เฮ้ยอะไรปลาอะไรลูกเขียวๆนะคะน่ากลัวจังนะ ตกไปนี่คือตายนะคะโอเคอุ้ยแต่ไปข้างล่างมันน่ากลัวจังวันนี้เอามีอะไรนะอ่ะโอเคมีน้ำลาวาอยู่นะคะหรือน้ำกำมะถันถ้าโดนไปนี่คือแบบเหลือแต่โครงกระดูกแน่นอนนะคะหุยเดี๋ยวก่อนนะมันมีพลังลมอะไรก็ไม่รู้ว่าน่ากลัวจังอ๋อนี่ไงอ้ายตก <laughs> เพื่อนเราตั้งสติดีมากนะคะแต่เราคือแบบตะเลิดสุดๆนะคะแล้วเพื่อนฉันตายนะคะไม่รู้ว่าเพื่อนฉันตั้งใจตายหรือเปล่านะคะเออ เพื่อนมาอยู่เพื่อเราหรือเปล่านะคะไปเพื่อนไป ไปเพื่อนฉันฉันว่าเธอได้ทำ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 ได้เออไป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 เออไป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 เออแบบนี้ละแบบนี้ละแบบนี้ละไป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 เออ โอ้ยรอเพื่อนก่อนไหมคะเมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่ รับรองไม่มีฉันไปกวนใจอ้าวติดติดค่ะ อ๋อฉันขอโทษค่ะฉันขึ้นตรงนี้เลย เสลอแดกมากเลยค่ะใจเธอมากนะคะที่บอกฉันเออฉันก็เสลอแหลกนะคะไว้เจอตัวอะไรนี้โอ้ยเพื่อนเป็นลมเพื่อนฉันเป็นลมเลยนะคะเอ้ยมีเป็ดมีอะไรก็ไม่รู้มาหาฉันน่ะ เฮ้ยดีใจจังนะคะมีต้นมะพร้าวด้วยเอ้ยใส่หมวกกันน็อกนะคะแล้วไงต่อวะ แต่ที่นกนะคะ แต่ที่นกไปค่ะเตรียมตัว รอยริ้วนะคะเออสัตว์ประหลาดถังขยะก็ขอบคุณฉันหรือเปล่าหรือเขาจะมาแดกฉันต่อนะคะ ทำอะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยมันจะปาดฉันแล้ว <laughs> ฉันก็นึกว่ามันจะขอบคุณฉันนะคะเราก็ต้องยิงมันโอเค ยิงมันอ้าวอ้าวอย่าทำฉันอย่าทำฉันโอเคกัดมันลูกลูกของฉันนี่เอามันเออเอามันเอามันเออเออเออเอาดิเอาดิเอ้ยไปแล้ว ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนค่ะเออขึ้นก่อนค่ะทำไมคะอืมอืมทำไมลูกทำไมลูกโอ้ยกดเกลียดอะไรกันขนาดนั้นนะคะเออมายังเหลืออีกครึ่งรอดนะคะโอเคบีขึ้นไปลูกบีขึ้นไปลูกเออเรียบร้อยค่ะอืมทำไมลูกทำไมลูกมั่นหนุ่มมั่นละลูกเกิดมาอย่ามั่นเกินนะลูกนะเอ้ยมันปาก้อนหินมาแล้วเออนี่แหละนี่แหละเราต้องขึ้นขึ้นไปนะคะบินขึ้นไปมันจะได้เสียหลักนะคะเออ ไม่รู้ว่ามันเสียหลักหรือเราเสียหลักกันแน่นะคะ โอเคมันปาก็หยิบแล้วโอ้ยเกือบเกือบทำไมลูกทำไมลูกอืมมันมันมันลูกมันลูกนะคะมัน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 นี่ยิงแบบไกลๆค่ะอืมอืมยิงแบบไกลๆนะคะไม่รู้โดนหรือเปล่านะคะเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยเกือบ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 มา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 ลูกมาลูกใกล้ๆเลยค่ะลูกมาบินขึ้นฟ้าก่อนบินขึ้นฟ้าก่อนโอ้ยมาแล้วโอ้ยเกือบเกือบชิบหายแล้วเกือบแล้วค่ะโอเคแบบรัวๆค่ะแบบรัวๆค่ะเอ้ยมาแล้ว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 นี่เดี๋ยวจะตายแล้วตายแล้วตายแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยอย่ามั่นนะลูกไอแบคทีเรียแม้ใส่ตูดด้วยนะคะ <laughs> แบคทีเรียใส่ตูดนะคะอ้าวแล้วมันทิ้งอะไรไปเฮ้ยอะไรนะล่ะ ระเบิดอะไรก็ไม่รู้นะคะเฮ้ยเอาไงเราต้องไปเก็บระเบิดนะคะเก็บระเบิดนะคะเอ้ยใช่ระเบิดปะวะ ใช่นะคะยิงยิงแม่มเลยนี่เตรียมตัวค่ะหันตูดใช้ไม้ได้มามอบค่ะมามอบพลังแห่งรังสีนะคะนี่เลยนี่คือจ่าฝูงของเรานะคะแตมตะดำแตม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 เฮ้ยเขาทำอะไรกันเขาผสมพันธุ์กันหรือเปล่าคะอืมไปแล้วค่ะระเบิดนะคะ ค่อยๆพุ่งค่อยๆไปแฟบตูมเรียบร้อยกลางหว่างขาเลยไหมคะเจิบนี่เป็นยังไง เป็นยังไงเกมก็ทำถึงค่ะ advance สุดๆนะคะโล่งค่ะขี้ข้องเลยค่ะบอกเลยนะคะโดนดอกนี้ไปขี้ข้องแบคทีเรียขี้ข้องนะคะเป็นโกโก้คั้นนะคะเออเลิศค่ะเป็นหลุมเป็นบ่อกันเลยทีเดียวเชียวนะคะทรายของฉันนะคะโอ้ยเจ็บจังเลยเอ้ย เอ้ยเป็นยังไงบ้างเพื่อน ขอบใจมากนะคะคุณจ่าฝูงนกโอเคเราไปคำนับเขาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณจ่าฝูงแตะก่อนนะคะ แตะค่ะไปไหนกันต่อคะยังไม่จบอีกเหรอ แล้วเพื่อนฉันคือนอนไม่รับรู้อะไรเลยนะคะคือแบบ หลับสลบสลายนะคะไม่รู้คุณนกเขาจะไปพาฉันไปไหนนะคะ ไปเข้ากรมทหารเลยหรือเปล่าเห็นเรายิงปืนแม่นนะคะก็พาไปไปรบเลยอะไรเนี่ยนี่ตัวฉันเหรอ ตัวฉันเป็นยักษ์นะคะโอ้ฉันมีตัวฉันอีกคนหนึ่งอยู่อีกโลกหนึ่งอีกฟากหนึ่งนะคะที่ฉันต้องไปรบหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นนักเต้นด้วยนะคะเออตากาเล็บโก้นะคะอันนี้คือเราชนะแล้วใช่ไหมคะเออเลิศนะคะเป็นยังไง โอเคค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับด่านถังขยะนะคะที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็ต่อสู้กับแบคทีเรียแห่งถังขยะนะคะต่อสู้กับมนุษย์ขยะนั่นแหละนะคะเออก็สนุกนะคะบอกเลยนะคะ สิบพี่ให้แปดเต็มสิบแล้วกันนะคะก็ถือว่าสนุกเลิศๆอยู่นะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะตอนนี้ฉันก็หลับค่ะฉันง่วงมากฉันเหนื่อยสุดๆนะคะไปค่ะบ๊ายบาย